ดีพบัคบ็อก กล่องใส่ไวน์อาถรรพ์ ดีพบัคบ็อก เป็นกล่องใส่ไวน์ที่ทำมาจากไม้ มีขนาดใหญ่พออุ้มได้ หน้าตาดูธรรมดาธรรมดา แต่เรื่องราวที่ทำให้มันกลายเป็นสิ่งของที่น่าสนใจนั้น อยู่ที่อาถรรพ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ครอบครอง เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปชมพร้อมๆกัน ดีพบัคบ็อก ถูกประกาศขายในเว็บไซต์ขายของออนไลน์ในปี 2002 โดยผู้ขายนามว่าเควิน มานิต โดยเขาเล่าถึงประวัติความน่ากลัวของมันเอาไว้ว่า ได้ซื้อต่อมาจากหญิงชาวยิว ที่เปิดประมูลของเก่าจากบ้านที่ถูกขาย โดยเป็นของคุณยายของเธอที่เพิ่งเสียชีวิต และเควินได้ตัดสินใจจ่ายเงินซื้อก่อนที่จะเปิดดูมันด้วยซ้ำ โดยผู้ขายได้เล่าว่า ตอนที่คุณยายของเธอยังมีชีวิต ได้ออกคำสั่งห้ามทุกคนในบ้านว่าอย่าเปิดกล่องนี้เป็นอันขาด เพราะจะเป็นการรบกวนปีศาจดิบบักที่อาศัยอยู่ภายในกล่อง และได้สั่งเสียก่อนเสียชีวิตเอาไว้ว่า ให้นำกล่องนี้ไปฝังพร้อมกับเธอ แต่ก็ไม่มีลูกหลานคนไหนทำตาม หลังจากนำกลับมาที่ร้าน เควินก็ได้เปิดกล่องดู พบว่าภายในกล่องนั้นมีป้ายหินขนาดเล็กที่มีอักษรภาษาฮีบรูสลักอยู่ กับปอยผมสีบลอนด์และสีดำที่ถูกมัดรวมกันอยู่เป็นช่อ และยังมีเหรียญเพนนีในศตวรรษที่ 1920 จำนวน 2 เหรียญ และเชิงเทียนที่มีขาตั้งเป็นรูปปลาหมึก โดยเควินเห็นว่าแปลกดี จึงเตรียมที่จะนำไปมอบให้กับแม่ในวันที่จะไปเยี่ยม โดยได้นำไปวางไว้ที่ห้องใต้ดิน และคืนนั้นเอง ทั้งเควินและพนักงานในร้านก็ต้องพบกับเรื่องราวประหลาด ที่เกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่เสียงประหลาดคล้ายกับเสียงสัตว์ดังแหลมๆออกมาจากห้องใต้ดิน ไฟที่เปิดปิดเองจนหลอดระเบิด เสียงทุบประตูห้องใต้ดินอย่างรุนแรง ซึ่งพอเปิดไปดูกลับไม่พบว่ามีอะไร แต่กลับมีกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปหมด หลังจากนั้นไม่นาน เควินก็ได้นำกล่องไวน์ไปมอบให้กับแม่ และเวลาผ่านไปไม่นาน แม่ของเควินก็ได้ล้มป่วยลงด้วยอาการลิ่มเลือดอุดตันในสมองจนต้องเข้า ICU และแม่ของเควินก็ได้เขียนข้อความเพื่อสื่อสารกับเควินว่า ฉันไม่ชอบของขวัญของแก ซึ่งก็หมายถึงกล่องใส่ไวน์ชิ้นนั้นนั่นเอง เควินจึงได้นำกลับมาไว้ที่ห้องใต้ดินเช่นเดิม และเหตุการณ์แปลกประหลาดก็กลับมาอีกครั้ง เควินจึงนำไปมอบให้กับคนอื่นต่อ และก็ใช้เวลาเพียงไม่นาน ผู้ที่ได้รับมอบก็หอบกลับมาคืนทุกคน โดยทุกคนเล่าถึงเหตุการณ์ประหลาด เช่น รู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองตลอดเวลา บางคนถึงขนาดมองเห็นเงาดำขนาดใหญ่ พุ่งเข้ามาหาตอนกลางวันแสกๆ ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เควินจึงตัดสินใจลงขายกล่องไวน์ในเว็บไซต์ทันที ปัจจุบัน ดีพบัค บ็อกซ์ ได้อยู่ในความครอบครองของนักสะสมของอาถรรพ์ที่เป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ของอาถรรพ์และถูกเก็บไว้ในตู้อย่างแน่นหนา เพื่อไม่ให้ใครมาเปิดมันอีกต่อไป และเรื่องของดีพบัค บ็อกซ์ยังถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง The Possession หรือชื่อไทยว่ามันอยู่ในร่างคนอีกด้วย